ล้างห้องน้ำค่ะเพื่อนๆล้างห้องน้ำค่ะ อันนี้ห้องน้ำพระค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้ก็จะ ล้างห้องน้ำโยมค่ะ ผ้ามันยาว ผ้าสบายมันยาว เหน็บกระเป๋าเอาไว้ ร่วงลงมาได้ยังไงเหน็บแล้ว เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆสาธุบุญด้วยกันค่ะ เดี๋ยวก็จะทำวัดเย็นแล้วค่ะเดี๋ยวยายเพ็ญจะไปเดิน จงกรมแล้วก็ปู ปูอาสนะ เตรียมทำวัดเย็นต่อค่ะเพื่อนๆสาธุบุญด้วยกันค่ะขอบคุณมากค่ะสุขกายสุขใจโชคดีมากครั้งที่ได้และทรงธรรมค่ะเพื่อนๆ <laughs> เปิดไฟค่ะให้สว่าง วางอาสนะเรียบร้อยแล้วก็วางหนังสือค่ะท่าน ค่ะท่านท่าน เฮ้ยวางหนังสือพระ เกือบเสร็จแล้วค่ะ จะเอาอันนี้มาวางค่ะเป็นเทียน สำหรับที่จะ ให้พระจุดค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆเหลือหนังสือของโยมค่ะ หนังสือของโยมก็ อยู่ที่ หิ้งนี้ ของพระก็อีกที่หนึ่งค่ะคนละตู้กันค่ะ โยมกับพระใช้หนังสือเหมือนกันแต่ไม่เล่มเดียวกันค่ะ นี่วางให้ แม่ชีค่ะ ให้แม่ชี พักนี้คนน้อยนู่นก็แม่ชีแม่ชี ส่วนนี้ก็ของแม่ชีเป็นเองค่ะ เตรียมพร้อมค่ะ
วัตถุตยังวันทยตาปิสังขตัง ปุญญังมยา
ยังมะมะสัพพุปัทถวา
มาโห ตุเวตาสปภาวสิทธิยา